ในทุกการเปลี่ยนแปลงนะครับ มันมักจะมีบางอย่างที่ถูกทิ้งไว้ข้างหลัง แล้วก็มีบางอย่างที่กำลังก่อตัวขึ้นใหม่ แบบเงียบๆ ผมคือแวนทิสจากช่อง INFINITUS ครับ
ดิฉันคือเซลินจากช่อง INFINITUS ค่ะ วันนี้เราอาจจะไม่ได้มาตัดสินว่าอะไรถูกผิดนะคะ แต่เหมือนมาชวนกันมองย้อนไปดูการเดินทางเออของสองผู้ยิ่งใหญ่ในโลกสิ่งพิมพ์
ครับสองยักษ์ใหญ่เลย
ที่ครั้งหนึ่งนี่โอ้โห เหมือนเป็นคนกำหนดเลยว่า สังคมมันจะคุยอะไรกัน แต่มาวันนี้ก็กำลังเจอกับบททดสอบสำคัญเหมือนกันนะคะ จากโลกที่เปลี่ยนไป
INFINITUS จุดเริ่มต้นของความรู้ที่เปลี่ยนชีวิต ลองลองนึกภาพตามกันนะครับ เช้าเช้าวันก่อนนู้น กลิ่นหมึกจางๆ จากหนังสือพิมพ์
อ่าใช่ค่ะ คุ้นเคยมาก
เสียงพลิกกระดาษแผ่นใหญ่ๆ คือมันเป็นภาพจำของยุคนั้นจริงๆ สองค่ายใหญ่ เขียวกับชมพูที่แบบแข่งกันตลอด
ขับเคี่ยวกันน่าดูเลย
ผ่านตัวหนังสือภาพข่าว คือเขาไม่ใช่แค่คนส่งข่าวนะครับตอนนั้น แต่เป็นส่วนหนึ่งที่เอ่อช่วยสร้างความคิดสร้างวัฒนธรรมของผู้คนในยุคนั้นเลยก็ว่าได้
ใช่ค่ะ อำนาจตอนนั้นมันอาจจะดูจับต้องยากนะ แต่ว่ามันทรงพลังจริง ๆ การตัดสินใจว่าข่าวไหนขึ้นหน้าหนึ่งเนี่ย
เรื่องใหญ่เลย
ค่ะ เรื่องใหญ่มาก มันส่งแรงกระเพื่อมไปได้ทั้งสังคมเลยกำหนดได้เลยว่าวันนี้คนจะคุยเรื่องอะไรกัน ในยุคที่แบบข้อมูลมันยังไม่ได้เยอะแยะกระจายตัวเหมือนทุกวันนี้เนาะ
อือฮึ
การเป็นเจ้าของสื่อใหญ่ ๆ ตอนนั้นก็เหมือนมีกุญแจเลยค่ะ กุญแจที่ไขเข้าไปในความคิดคนจำนวนมากได้
ใช่ครับ แต่ว่าเวลาเปลี่ยน อะไรๆก็เปลี่ยนเนาะ ภาพของวงการสื่อมันก็ค่อยๆ ขยับเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะครับ คลื่นลูกเล็กๆ ของโลกดิจิตอลมันเริ่มมาละ แต่มาไกลๆ
ตอนแรกอาจจะยังไม่รู้สึกเท่าไหร่
ครับ ยังไม่ค่อยมีใครเห็นพลังมันเท่าไหร่ สองค่ายยักษ์เองก็ก็ยังมั่นใจ ยืนอยู่บนฐานเดิม ยอดขายยังดี อิทธิพลก็ยังมีเยอะ
แต่คลื่นดิจิตอลลูกนั้นมันไม่หยุดนี่สิคะ มันค่อยๆ ใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นแล้วก็ซัดเข้าฝั่งแรงขึ้นเรื่อยๆ
พฤติกรรมคนก็เปลี่ยน
ใช่ค่ะ เปลี่ยนเยอะมากจากที่เคยรออ่านข่าวตอนเช้า กลายเป็นแบบต้องเดี๋ยวนี้ทันทีบนมือถือ
อืม รอไม่ไหว
ความอดทนน้อยลงเยอะเลย มันก็เลยเกิดคำถามสำคัญขึ้นมาในองค์กรตอนนั้นล่ะค่ะ ว่าจะจะยังไงต่อ จะเชื่อในลูกค้าเก่า ความผูกพันเดิมๆ หรือจะลงไปในทะเลดิจิตอลที่ไม่คุ้นเคยเลย อันนี้เป็นจุดเปลี่ยนสำคัญมากๆเลยนะคะ
การปรับตัวมันก็มีนะครับ ไม่ใช่ไม่มี แต่ว่าสิ่งที่ที่น่าสนใจจากข้อมูลที่เราดูกันมา คือเหมือนการปรับตัวนั้นมันยังยังแบกเงาของความสำเร็จเก่าอยู่เยอะ
อ่าฮะ
มีตัวตนบนออนไลน์นะ แต่คำถามใหญ่ที่ผู้นำตอนนั้นเจอคือ จะมองช่องทางใหม่เนี่ยเป็นแค่ส่วนเสริมหรือเปล่า หรือจะยอมรับว่านี่คือแกนหลักใหม่ของอนาคตเลย
อืม
ซึ่งข้อมูลหลาย ๆ ที่ก็ชี้เหมือนกันว่า การมองว่าเป็นแค่ส่วนเสริมเนี่ย มันทำให้การการให้ทรัพยากรการวางแผนต่าง ๆ มันอาจจะไม่ทันกับโลกที่เปลี่ยนไปเร็วมาก
เป็นประเด็นที่ที่น่าคิดมากเลยค่ะ มันเหมือนกับเราพยายามเอา เครื่องยนต์ไอน้ำที่แบบโอ้โหเคยดีมากๆในยุคของมันเนี่ย
ครับ เคยดีสุด
มาใส่ในรถยนต์ไฟฟ้าสมัยใหม่ คือมันก็อาจจะพอไปได้นะ แต่มันจะไปสู้ของที่ออกแบบมาเพื่อยุคนี้ได้ยังไง ใช่ไหมคะ
ๆ เทียบกันไม่ได้เลย
และในขณะเดียวกันก็ยังต้องแบกต้นทุนเดิมอีกมหาศาล ทั้งโรงพิมพ์ใหญ่ ๆ ระบบส่งหนังสือพิมพ์ทั่วประเทศ
ใช่เลยครับ
ซึ่งของพวกนี้มันกลายเป็นเอ่อภาระที่หนักมากนะเพราะต้องไปแข่งกับคนใหม่ๆ ในโลกดิจิทัลที่เขาเริ่มจากศูนย์เลย ไม่มีต้นทุนเก่าๆมาฉุดไว้
มีแนวคิดหนึ่งที่เจอบ่อยๆ ในงานวิจัยเรื่องการเปลี่ยนแปลงองค์กรนะครับ เขาบอกว่าบ่อยครั้งเลยที่ความสำเร็จยิ่งใหญ่ในอดีตเนี่ย มันกลายเป็นอุปสรรคใหญ่สุดเลยในการปรับตัว
อืม น่าสนใจ
ไม่ใช่ว่าผู้บริหารไม่เก่งนะ แต่เพราะโครงสร้างวัฒนธรรมวิธีคิดที่เคยทำให้ชนะมาตลอดเนี่ย มันฝังรากไปแล้ว เปลี่ยนยากมาก
จริงค่ะ
ลองนึกภาพผู้นำตอนนั้นที่ต้องตัดสินใจแบบลดขนาด หรืออาจจะถึงขั้นต้องยึบบางส่วนที่เคยเป็นหัวใจเลยนะ เคยทำเงินหลักมาตลอดนะ
โห
มันเป็นการตัดสินใจที่ที่เจ็บปวดมากนะ ต้องใช้ความกล้าสูงมาก ซึ่งข้อมูลก็บอกว่ามีความลังเลมีแรงต้านข้างในเยอะพอสมควรเลย
ผลที่ตามมามันก็ค่อยๆ ชัดขึ้น ชัดขึ้นตามเวลาเนาะ
อืม
ยอดพิมพ์ที่เคยเป็นเป็นดัชนีชี้วัดความสำเร็จหลักเลย
ใช่ครับ ตัวเลขสำคัญ
ค่อยๆ ลดลง ลดลงเรื่อยๆ ไม่ได้หายวับไปนะ แต่ค่อยๆ ลดลงแต่ลดลงแบบต่อเนื่อง จนมันมันกลายเป็นความจริงที่น่าใจหายเหมือนกัน
อืม
เสียงที่เคยดังมากๆในสังคมก็ค่อยๆ เบาลงไปในโลกออนไลน์ที่มันมีเสียงอื่นเต็มไปหมดเลย ถึงแบรนด์จะยังเป็นที่รู้จักนะ คนเข้าเว็บก็เยอะ
ครับ แบรนด์ยังแข็งแกร่ง
แต่กลายบทบาทนำในการกำหนดว่าคนจะคุยอะไรกัน มันก็ดูน้อยลงไปเยอะเลยค่ะ เจือจางลงไปชัดเจน
มันอาจจะเป็นบทเรียนเรื่อง เอ่อ จะเรียกว่าไงดี การเติบโตในเงาหรือเปล่าครับ เงาของความสำเร็จเดิมที่มันใหญ่มากจนอาจจะบังอนาคตไป
อืม เป็นไปได้ค่ะ
การยึดติดกับโมเดลเดิมที่เคย work มาก ๆ ทำให้พอมีสัญญาณการเปลี่ยนแปลงมา ก็อาจจะตอบสนองช้าไปหน่อย ไม่ทันรู้ตัว พอรู้ตัวอีกทีหรือหมอกมันจางลง ก็อาจจะเห็นว่าคู่แข่งที่เขาขยับเร็วกว่า เขาไปไกลแล้ว
เรื่องนี้จริง ๆ ไม่ได้จะบอกว่าสิ่งพิมพ์จะตายหรือหมดค่านะคะ
ครับ ไม่ได้หมายความว่าอย่างนั้น
แต่มันอาจจะสะท้อนความจริงบางอย่างว่า ไม่มีอำนาจหรือความสำเร็จไหนหรอกค่ะที่มันจะอยู่ตลอดไปได้ ถ้าเราไม่ปรับตัวไม่เข้าใจโลกที่มันมันหมุนไปตลอดเวลา
บางทีความท้าทายที่แท้จริง มันอาจจะไม่ใช่แค่การแข่งกับคนข้างนอกอย่างเดียวนะครับ แต่อาจจะเป็นการสู้ที่สำคัญกว่า คือการสู้กับเงาของความสำเร็จใหญ่ ๆ ในใจเราเองนี่แหละ
และสุดท้ายนี้ค่ะคำถามที่เราอยากจะทิ้งไว้ให้ลองกลับไปคิดกันเงียบๆดูนะคะ ก็คือระหว่างการเลือกที่จะเป็นตำนานที่ค่อยๆ จางหายไปตามเวลา กับการยอมทิ้งตัวตนเดิม เพื่อก้าวไปเป็นผู้เล่นหน้าใหม่ ในเกมที่เราอาจจะไม่คุ้นเคยเลย
อืม
ถ้าเป็นเราเราจะเลือกเดินบนเส้นทางไหน
INFINITUS จุดเริ่มต้นของความรู้ที่เปลี่ยนชีวิต